ไม่นอกไม่ในก็คือเราเล่นตามบทหมดเลย
แต่มีคนที่นอกบท
เออ
คือผู้กำกับครับ
อ๋อ
<laughs> ยังไงพ่วงกับเขานอกบทกับเรายังไง
ในวันที่มีการรีตูเราอ่านบททั้งหมดจริงๆแล้วในบทไม่มีการจูบกันนะครับ
จ้ะ
อ๋อใช่ไม่มีการจูบกันใช่
อ๋อเหรอ เหมือนกันเหมือนพี่บอกว่าเรารู้ได้ว่ารักกันโดยที่ไม่ต้องแสดงออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันมีการเพิ่มมาทีหลัง
ใช่
อืม
เป็นการเพิ่มแบบ
hardcore มากแม่
กระทันหัน
ใช่คือเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็
อืม
ใช
แสงพระอาทิตย์
่
จะหมด
จะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้ว
อืมอืม
ประมาณ3 นาทีที่ถ่ายซีนนั้น
อืม
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ก็ตอนแรกพี่อ๊อฟบอกว่าอ่ะเอาฉากกอดไป
พุ่ม
สักแป๊บหนึ่ง
ถ่ายไป
อืม
คัดหนึ่งก่อนแค่
จ้ะ
ใช่
กอดกัน
อืม
แล้วพอเหมือนโอเคเขายังรู้สึกว่ามันยังได้อยู่
อืม
คือพี่อ๊อฟเคยบอกผมว่าพอมาถึงณ moment จริงๆอ่ะ
ใช่
เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงขนาดนี้แล้วมันไม่ได้เจอกันนานแล้วมันรักกันจริงๆแล้วมันพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยลอง
ก็
เออ
เลย
จูบเลยอย่างนี้เลย
จูบ
แล้วก็สั่ง
จูบ
สมาธิ
อ๋อสั่งนบัตรนั้นออกมาทางวอ
ใช่แล้วผม
ใช
อ๋อเรากำ
่
กับมิ้งอ่ะ
ลังเล่นอยู่ด้วย
ใช่
ใช่
แล้วผมกับมิ้งก็คืออึ้งมากเพราะว่าเรารู้เราคิดมาตลอดว่าไม่มีฉากจูบแน่
แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน
ใช่
ๆใช่เลย
ใช่
อืมอืมอืม
ฮะแล้วปากแต่ละคนคือแบบ
ง
แฮ่
เพราะว่ามันไม่ได้
าอืม
touch up ครับอยู่บนดอยอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลา
อืม อืม
touch up เลย
ค่ะ
คือวันนั้นมิกร้องไห้หนักมากร้องไห้มาแบบ
ใช่
ทั้งวันแล้วอ่ะ
ก็คือ ครับ
อืม
จนเหมือนเราน้ำในร่างกายหมด
แล้วนะ ยมเขาเรียกว่ายม
เอาปากแห้งประมาณว่าปากแห้งประมาณนึง
ปากแห้งปากแห้ง
เออแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
อืม
ริมฝีปากก็จะแห้งแตก
อืมอืมแต่ว่าก็สั่งเดี๋ยวนั้นเลยแล้วซึ่งเราก็ทำเดี๋ยวนั้น
ครับ ใช่
ใช่
เลยอารมณ์เราก็มาเดี๋ยวนั้น
ทำเลยครับ
ใช่แต่
เลย
ใช่ใช่
อารมณ์ก็มาเลยเพราะว่า
อืม
ใช่
มัน
อืม
พอเราเป็นตัวละครเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่ามันเราก็อยากจูบอะไรเงี้ย
อืม
จ้ะ
ฮะ
ตัวละครตัวละครตัวละครฮะ
โอเค
อ๋อค่ะ ขนลุกเป็นหนึ่งนะคะเมื่อกี้โอ้ว่ะเอาแต่ว่าออกมาก็คือว่านุ่มนวลน่ารักสามารถสื่อถึงอารมณ์ออกมาได้นะคะอ่ะปรบมือให้ซีนนั้นของทั้งคู่หน่อยนะ
ครับ